สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กีตาร์อินเวอร์เตอร์ตัวสีเงินรุ่น 1000 วัตต์ ตัวนี้เป็นของลูกค้าจาก จังหวัดเชียงใหม่ อาการ error ไม่ run สาเหตุน่าจะมาจาก MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาด เสียบ ไฟ AC แล้วไฟสีน้ำเงิน ตรงนี้ไม่ติดนะครับ ก็น่าจะเกิดจากฟิวส์ขาดเนาะ ก็เดี๋ยวมาแกะ ซ่อมกันเลย ภายในเครื่องเนาะก็ มีฝุ่น พอสมควรเลยนะครับ ฝุ่น ลูกค้าต้อง ถอดเป่าฝุ่นบ้างเนาะเวลาใช้งาน ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ มี MOSFET ตัว ตำแหน่งนี้เนาะช็อตอยู่นะครับ แล้วก็ฟิวส์อันนี้ฟิวส์ขาดนะ จะเห็นว่า มัน ฟิวส์มันมีการช็อต มีประกายไฟเป็น จนบอร์ดออกดำๆนี่เนาะ ตัวเครื่องเคยผ่านการซ่อมมาแล้วเนาะไม่รู้ว่าซ่อมอะไรนะครับ ประกอบมาตัว ซิงค์ระบายความร้อนเนี่ยมันไม่เข้าในตำแหน่งเดิม นะครับ มันไม่เข้าในร่องนี้ปกติมันจะต้องไอ้ตรง บ่าเนี่ยนะครับ จะต้องสอดเข้าไปในร่องนี้เนาะอันนี้มันไม่เห็นไหม อันนี้เดี๋ยวผมต้องรื้อออกมาแก้ไขให้นะครับ ให้มันเข้าในตำแหน่งเดิมเนาะ เท่าที่เห็นก็ มีเปลี่ยนตัวเก็บประจุมา ตัวหนึ่งนะครับ ค่าเท่าไหร่ไม่รู้เนาะเดี๋ยวค่อยเช็คอีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมถอดบอร์ดออกมาก่อน นะครับ ก็ถอดตัวบอร์ดออกมา แล้วก็จัดการเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่ และฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ จ่ายไฟ AC เข้าเครื่อง วัดสัญญาณที่ MOSFET ครับสัญญาณก็เป็นสัญญาณ สี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์ ปกติทั้ง 4 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจ่ายไฟ DC เข้าเครื่องทดสอบรันเครื่องดู จ่ายไฟ DC เข้ามาแล้วนะครับ ตัวเครื่องเริ่มรันแล้วเดี๋ยวดูกำลังวัตต์นะครับ ต้องได้อยู่ที่ราวๆ100 วัตต์ กำลังวัตต์ สูงสุดอยู่ที่108 วัตต์นะครับ ก็ แสดงว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติเนาะ107 วัตต์มันรันแล้วตัด เป็นปกตินะ เพราะว่า ผม limit กระแสไว้แค่ 3 แอมป์ เดี๋ยวดูพัดลมหน่อยว่าพัดลมทำงานปกติไหม โอเค พัดลมทำงานทั้ง2ตัวปกตินะครับ เดี๋ยวประกอบ บอร์ดกลับเข้าที่นะฮะ แล้วเดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่ง ครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวเครื่องจะทำงานได้ปกติหรือเปล่า เดี๋ยวปรับกระแสขึ้นไปที่ 18 แอมป์ ถ้าตัวเครื่องทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ ราวๆ 590 ถึง 600 วัตต์ เริ่มรันแล้วเดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุด 600 กับ 7 วัตต์นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 607 วัตต์ ก็แสดงว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติเนาะ 618 วัตต์สูงสุด โอเค นะครับ ตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้ว พัดลมตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ผมลองแล้วมันมีเสียง ดังนะครับ แกน ก็เริ่มฝืดแล้ว ผมก็จัดการหยอดน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ปกติอยู่ โอเคเนาะ ก็กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อาการ error ไม่ run สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาด ส่วนต้นเหตุน่าจะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า นะครับ ระบบไฟฟ้าไม่เสถียร ไฟตกไฟดับ หรืออาจจะเกิดจาก ฝนตกฟ้าคะนองฟ้าลงใกล้บ้านนะครับ ก็ทำให้ MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดเนาะ แก้ไขเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ